ส่งไอ้กอเขาตั้งเสียงเลยพี่น้องได้ตั้งเสียงเจอเขามาด้วยในคลิปของเขานะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าเมื่อในก็อ่าอันนี้ก็จะเป็น Channel YouTube ของเขานะครับเนาะ SK นะครับเนาะไต IT Channel นะครับเนาะอย่าลืมเต็กติดตามเต็กไลค์เต็กแชร์บันนิดนึงนะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าเมื่อในก็เขาจะมีคลิปมาเฮ็ดคลิปในพี่น้องเขานะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าก็เขามีอ่าไฟล์อันนึงนะครับเนาะเขาเลยอ่ามีอยู่ที่ในอ่า Macbook นี่ค่ะเนาะเอ่อก้อยกะเขาเดเอาเสิร์ในอ่าโฟน Android นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ามันจังหนังเขาเสียบสาย ยู เอส บี นี่ค่ะเนาะเสียบเข้ากับจังไหนนี่ค่ะเนาะเสียบเข้าที่คอมนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ามันอ่ำเข้ากันนี่ค่ะเนาะเฮ็ดจังหือก็อำไลนี่ค่ะเนาะเขาได้เอาอ่าโฟนเขาในต่อกับอ่า MacBook นี่ค่ะเนาะเข้าอำไลนี่ค่ะเนาะเฮาคำมาด้วยจอมกันนี่ค่ะเนาะว่าเฮ็ดจังหือให้มันไล่นี่ค่ะเนาะเอาไฟล์เอ่อใน MacBook นี่ค่ะเนาะลอยลีลอยดีเฮาอำโหลไลต่อเอ่อจังหือนี่ค่ะเนาะอ่าเหมือนจัง iPhone นี่ค่ะเนาะเพราะเป็น iPhone ในต่อเข้ากว่าเฮาเขาเขาก็กว่าเปิด iTunes นี่ค่ะเนาะแล้วก็โอนไฟล์เข้าไลนี่ค่ะเนาะอ่าก้อยกาที่ในในมันเตอำไลเฮ็ดจังอำไลนี่ค่ะเนาะเสียบเข้ากว่านี่ค่ะเนาะอ่ามันอำฮู้จักโฟงเฮาคานี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าใส่เข้ากว่าเนี่ยมันเดสร้างไฟหลายๆก้อยนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะมันเดอำอ่าเข้ากว่าที่นั่นเสอ่าเอาไฟล์นั้นโอนเข้ามาที่ค่ายเข้ามาดีในในอำไลนี่ค่ะเนาะหนังหือมันได้ไล่นี่ค่ะเนาะเฮาคามาเฮ็ดจอมกันนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าอันดังสุดอ่าเฮาค่ะก็ได้เขาก็ได้ป้าก็ดี Safari นี่ค่ะเนาะเขาก็ดีเว็บไซต์นี่ค่ะเนาะเขาก็ดี Safari นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะเฮาค่ะก็มาพิมพ์ตีดังเหนือได้นี่ค่ะเนาะพิมพ์ที่ android dot com นี่ค่ะเนาะอ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู dot นี่ค่ะเนาะ A N D R O R O I D android dot com นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าอันนี้ก็เขาที่เขาก็ดีอ่า android dot com ที่ไหนนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะที่ในในเฮาค่ะก็ได้เข้ามาดีในอ่า android dot com นี่ค่ะเนาะอ่าเข้ามาที่ในนี่ค่ะเขาได้ติดติ๊กตีตีค้นหาที่ในนี่ค่ะเนาะที่เป็นอ่าเจ๋งที่ไหนนี่ค่ะเนาะอ่ามันได้ให้เฮาค่ะค้นหานี่ค่ะเนาะอ่าที่ในเขาก็ได้เอ่อเต็มว่า find transfer นี่ค่ะเนาะ F I L E S นี่ค่ะเนาะ file นี่ค่ะเนาะแล้วก็ T R A N S F E R นี่ค่ะเนาะ find transfer ปึ้งอ่าที่ในนี่ค่ะเนาะมันก็ได้เข้ามาที่เป็นว่าอ่า Android File Transfer นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เขาก็ได้เข้ากว่าที่ File Transfer ที่ในก็เข้ากว่าเต็กตามลิงก์นี่ค่ะเนาะแล้วก็ที่ในที่เป็น Android File Transfer นี่ค่ะเนาะแล้วก็ browse อันนี้แล้วก็ได้มีให้ดาวน์โหลดนี่ค่ะเนาะอ่า support นี่ค่ะเนาะ <coughs> support Mac โอ เอส สิบจุดเจ็ด และสูงขึ้นปานเนอนี่ค่ะเนาะเพราะว่าอ่า MacBook เขาคันนั้นมี Mac โอ เอส นี่ครับเป็น สิบจุดเจ็ด นี่ค่ะเนาะอ่าขึ้นปานเนอนี่ก็ได้ใช้ไลนี่ค่ะเนาะบ่เป็น สิบจุดสามจุดห้าจังได๋อำไลนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะโอเคเฮาค่ะก็ download now นี่ค่ะเนาะอ่าเขาก็จันไฟล์มันลงมาก่อนนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าที่ในนี่ค่ะเนาะเข้ามาที่ในเฮาค่ะก็ได้อ่าเปิดนี่ค่ะเนาะ Android File Transfer เป็นไฟล์ ดี เอ็ม จี นี่ค่ะเนาะ อ่าอันนี้ก็อ่าเขาได้เต็กเสเปิดมันนี่ค่ะเนาะมันก็ได้ขึ้นมาจังได๋นี่ค่ะเนาะ เอาค่ะอ่ามันมาถึงที่ไหนนี่ค่ะเนาะ ก็เลยว่าเป็น อ่าเฮาค่ะก็ได้ลากมาโป้วางมาเป็นจังได๋นี่ค่ะเนาะเฮาค่ะก็ได้เลยอ่าเต็กเสนี่ค่ะเนาะลากอันนี้นี่ค่ะเนาะมาใส่ในแอปพลิเคชันที่ไหนนี่ค่ะเนาะโอเคนี่ค่ะเนาะ โอเค ก็บ่เฮ็ดจังนั้นนี่ก็ไฟล์มันก็ได้เข้ามาอยู่นี่ค่ะเนาะเข้ามาเฮาก็เข้ากว่าที่ในแอปพลิเคชันนี่ค่ะเนาะแล้วก็อ่ากว่าหานี่ค่ะเนาะที่เป็นอ่า file transfer นี่ค่ะเนาะแอปเมื่อกี้นั่นนี่ค่ะเนาะมีอะไรนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ค่ะเนาะแอปมันก็สิมาอยู่ในคอมเฮาค่ะแล้วนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่า ที่ในนี่ค่ะเนาะเขาก็ได้อ่าปิกลงกว่ากำนึงนี่ค่ะเนาะอ่าปิกเว็บไซต์ก่อนนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะอ่าอันนี้มันเต็มออกกว่าอยู่ตั้ง อ่าหน้าเดสก์ท็อปนี่ค่ะเนาะอ่าปิกกว่าเอานี่ค่ะเนาะอ่ามันก็ได้ขึ้นมาเป็นที่ในนี่ค่ะเนาะ Android File Transfer นี่ค่ะเนาะก็ที่ไหนนี่ค่ะเนาะอำนั้นก็เข้ามาที่เอ่อ Launchpad อ่าที่ไหนก็ไล่นี่ค่ะเนาะที่ในอ่า Launchpad ที่ที่ไหนนี่ค่ะเนาะที่ติ๊กอันไหนนี่ค่ะเนาะติ๊ก Launchpad นี่ขึ้นมานี่ครับมันก็จะมีอ่าแคปหางอันไหนนี่ค่ะเนาะ Android File Transfer นี่ค่ะเขาก็ติติ๊กอ่าเปิดไฟล์ Transfer ขึ้นมานี่ค่ะเนาะเขาก็ติติ๊กที่ Open ที่ไหนนี่ค่ะเนาะ ปึ้ง อ๋อค่ะอ่าที่ไหนมันก็จะมี Get Start นี่ค่ะเนาะ อันนี้มันก็ได้หันอ่าโทรอ่าโฟงข้าวนี่ค่ะเนาะ เอส เอ็ม นี่ค่ะเนาะ จี เก้าห้าศูนย์ เอ็น นี่ค่ะเนาะที่เป็นอ่าโฟงตัวไหนนี่ค่ะเนาะอ่า เอส แปด นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่า กันค่ะเนาะ อ๋อค่ะเฮาค่ะก็มาติ๊กที่ในโอเคนี่ค่ะเนาะ อ่าโฟง เอส ดี card นี่ค่ะเนาะ ปึ้ง โอเค อ่าบ่มาถึงที่ไหนแล้วนี่ค่ะเนาะ ตึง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  กำค่ะเนาะ เอ่อ อ่าอันนี้มันใจนี่ค่ะเนาะอ่าเข้ามาที่ อ่า Launchpad นี่ค่ะเนาะมาที่ File Transfer ที่ในนี่ค่ะเนาะอ่ามันหันเอ่อ ไฟล์ของข้าเฮาอยู่นี่ค่ะเนาะก้อยกา เข้าก็ด้วยก่อนนี่ค่ะเนาะ อืม Open in Finder นี่ค่ะเนาะอ่าเฮาเข้ามาที่ในไฟล์ Finder ที่ในนี่ค่ะเนาะ ก็ อ่าที่ในเขาก็ได้ติ๊ก copy เนี่ยจำด้วยนี่ค่ะเนาะ copy นี่ค่ะเนาะอ่า copy อ่า copy เอาไฟล์ในนี่ค่ะเนาะยก็อ่ามาดีใน phone and Android นี่ค่ะเนาะอ่าเมื่อกี้เนี่ยอ่าอำอำอำยุ่งนี่ค่ะเนาะอ่าเขาเดี๋ยวเขาก็หาไฟล์ที่ใน Finder นี่ค่ะเนาะอ่า S Finder ที่ในนี่ค่ะเนาะอ่ายก็อ่า Finder ที่ในนี่ค่ะเนาะเปิด S Finder ที่ในมานี่ค่ะเนาะยก็อ่า copy เอาที่ในยก็ที่มาใส่ในอ่าที่เป็น phone transfer นี่ค่ะเนาะ Android file transfer ที่แอปที่ในนี่ค่ะเนาะอ่าเหมือนจังที่ในนี่เขาๆก็ตีก็ไว้ที่ไลลีนี่ค่ะเนาะที่ไว้ที่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่ในนี่ค่ะเนาะเขาก็ได้เปิดด้วยในก่อนนะว่ามีสั่งไหมครับอืมอ่าเข้ามาที่ในนี่ค่ะเนาะอ๋อที่ในเนี่ยไรนี่ค่ะเนาะอืมเขาก็ตีอ่าเข้ามาที่ S Finder เมื่อกี้นั่นนี่ค่ะเนาะกับค่ะเขาก็ติ๊กผิดดีนี่ค่ะเนาะอ่ามาที่ในนี่ครับเขาก็ตีไว้ในดาวน์โหลดไฟล์ที่ในนี่ค่ะเนาะอ่าเลือกที่ในเขาก็ตีติ๊กที่ในสีติ๊กขวานี่ค่ะเนาะอ่าติ๊กขวามันก็ปันค่าเฮาใส่นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะที่ในในกำนี่ค่ะเนาะอ่าเขาตีเลยก็เปิดเป็นเอ่อกำค่ะเนาะอ่าที่ในในเขาดีกว่าเปิดที่ในก่อนนี่ค่ะเนาะจงว่าจงว่าเลยเปิด developer option นี่ค่ะเนาะแล้วก็ ยู เอส บี debugging นี่ค่ะเนาะอ่าก็เลยเปิดหมดแล้วนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าที่ในก็ไปกำนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะที่ในนี่ค่ะเนาะเขาก็ดีอ่ากำค่ะเนาะเฮาได้ copy ใส่เฮ็ดนั่นไรนี่ค่ะเขาก็ได้ติ๊กอ่าติ๊กอันไหนเสจันมานี่ค่ะเนาะแล้วก็อ่ามาปล่อยใส่ในดาวน์โหลดไฟล์อันนี้นี่ค่ะเนาะในไฟล์ดาวน์โหลดที่ไหนนี่ค่ะเนาะอ่าเขาก็ได้ปล่อยลงก่อนนี่ค่ะเนาะแล้วก็อ่าโอเคนี่ค่ะเนาะอ่าจ่องประมาณนี่ค่ะเนาะเขาเดี๋ยวก็จำได้ก่อนนี่ค่ะเนาะอืมดาวน์โหลดจึงอืมอำมานี่ค่ะเนาะย้อนไปว่าไฟล์มันเอ่อที่เก็บเต็มนี่ค่ะเนาะกำขาเขาติดด้วยก่อนว่าจ่องมันเหลือเก็บอืมห้าสิบเจ็ดก็ยังพอมีตีอยู่อยู่นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ากำนี่ค่ะเนาะตีจำด้วยแทงกำนี่ค่ะเนาะจ่องมันไหลนี่ฮะอืม S Finder จึงจึงจึง อ่ามันจะอย่างที่ในนี่ค่ะเนาะ เขาก็ดีอ่าเด็กอันไหนสิลากมามาปล่อยใส่อ่าในโฟลเดอร์ในนี่ค่ะเนาะ อ่าโอเคตึกอ่า copy กว่าอยู่นี่ค่ะเนาะ ก็เอ่อติ๊กอันนี้เสลากมามาปล่อยนี่ค่ะเนาะที่มี copy สีว่างอำไรนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เขาเอาใน Mac นี่ค่ะเนาะเอ่อปล่อยใส่ในไฟล์ดาวน์โหลดที่ในโฟนเขานั่นนี่ค่ะเนาะ เป็นอันเยาโตนี่ค่ะ จันมาใส่นะคะอ่าที่ในนี่ค่ะเนาะเอาดีใน Mac นะคะเนาะใส่ใน ฟงไล ซี เอ็ม กานี่ค่ะเนาะเอาใน อ่าฟงนี่ค่ะเนาะอ่ากว่าใส่ใน กว่าใส่ใน MacBook ก็ไลนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะ อ่าเหมือนจังหนัง จึงจึงจึง อ่า จึงจึง หาแคบห่าง ซี เอ็น เอ็น นี่ค่ะเนาะ เอ่อ ดี ซี เอ็ม ไอ Camera จึงจึงจึง โอเค อ่าเหมือนซึ่งที่ในนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็อยู่ที่ในฟงคาเฮานี่ค่ะเนาะคาเฮาเดี๋ยวเอาแค่พังอันนี้นี่ค่ะเนาะอ่าจันมามาปล่อยใส่ใน MacBook นี่ค่ะเนาะเอาอ่าแค่พังในฟงนี่ค่ะเนาะอ่ามามาใส่ใน MacBook นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะที่ในก็อ่าเป็นอันเยาโตนี่ค่ะเนาะอ่าก็ได้นี่ค่ะเหมือนซึ่งอ่าที่ในนี่ครับลากมาสักสองอันนี่ค่ะเนาะอ่า โอเค อันนี้ก็เป็นอันเยาโตนี่ค่ะเนาะ ตึงๆอ่านี่ค่ะเนาะก็เลยว่าเอาอ่า copy ไฟล์ในโฟนใส่ใน Mac นี่ค่ะเนาะแล้วก็เป็น Android ใส่ใน Mac นี่ค่ะเนาะนั่นก็เอาใน MacBook ใส่ในอ่าโฟนก็ได้นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็ดีเจ้าเป็นอ่า File Transfer นี่ค่ะเนาะ Android File Transfer นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นอันอ่าโอนแคปห่างนี่ค่ะเนาะใส่ในโฟนใน Mac ก็กว่ามามาไลนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะยินจมที่ขอบใจเอ่อที่เข้ามาด้วยนี่ค่ะเนาะขอบใจอย่างน้ำนี่ค่ะเนาะที่เข้ามาด้วยในคลิปของเขานี่ค่ะเนาะเหมือสงค่า